อ๋อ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 ซี่โครงบาร์บีคิวครับเพื่อนๆ แล้วก็หอยเผาเผาแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดมื้อนี้ โดดเดี่ยว เปรี่ยวเอกา สำลักความอร่อย อืม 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 รีบกินรีบกินรีบทำงาน รีบกินรีบกินรีบทำงาน เช้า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  จัดการกับโควิดด้วยน้ำชาร้อนๆโอ้ยเลมอนที อ่ะวันนี้ เจอกัน ลูกค้ามาละ